สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับครูอุ้ม The Booty Maker ค่ะวันนี้นะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่ครูอุ้มจะมาสอนการทำ Hip Hinge นะคะบางคนอาจจะสงสัยว่า Hip Hinge คืออะไรนะคะ Hip Hinge คือ การ โน้มตัวไปด้านหน้าโดยที่กระดูกสันหลังนะคะเรายังตรงอยู่นะคะโดยแล้วก็ไม่ใช่การย่อด้วยนะคะหลายคนก็ยังทำผิดกันนะคะวันนี้นะคะครูอุ้มจะมาสอน แล้วก็จะทำแบบที่ถูกและแบบที่ผิดที่เห็นกันอยู่ประจำที่ยิมนะคะค่ะ ลองนึกภาพตามนะ hip hinge คืออันนี้คือข้ออันนี้คือ upper body เราส่วนด้านบนอันนี้คือด้านล่างและอันนี้คือข้อสะโพกเวลาเราทำ hip hinge เนี่ยเราต้องโน้มตัวไปด้านหน้าโดยที่กระดูกสันหลังกระดูกคอทุกอย่างต้องตรงกันแบบนี้เนาะเราจะไม่เงยคอเยอะเกินไปเราก็จะไม่ก้มหลังงอเยอะเกินไป เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราไปเรียนกันเลยดีกว่าค่ะพร้อมแล้วไปค่ะ มาค่ะการฝึก hip hinge นะก็ครูอุ้มขอให้มีอุปกรณ์อันนี้นะคะไม้อันนี้นะคะหรือถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้ด้ามไม้กวาดหรือด้ามไม้ถูพื้นหรือด้ามร่มก็ได้ที่มีความยาวประมาณเมตรกว่าๆอันนี้น่าจะประมาณเมตร50ได้เนาะครูอุ้มสูง160ค่ะ hip hinge เนี่ยมันสำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นท่าไม่ว่าเราจะฝึก pull day ฝึก bend and lift นะมันใช้ hip hinge หมดเลยนะคะคือการโน้มตัวเราฝึกหลังใช่ไหมเราก็ต้องโน้มตัวไปด้านหน้าเรา row อันนี้ก็คือ hip hinge คือการโน้มตัวไปด้านหน้านะคะหรือเราจะฝึก deadlift เราก็ต้องโน้มตัวไปด้านหน้าเหมือนกันถูกป่ะแล้วเราก็ deadlift ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้สำคัญมากเนาะค่ะอุปกรณ์ก็มีอันนี้ใช่ไหมวิธีการฝึกเนี่ยเราจะเอาไม้อันเนี้ย มาวางไว้ข้างหลังอย่างนี้เนาะครูขอวางไว้ข้างหลังแบบนี้โดยที่มันจะมี T point มันจะมี3จุดที่ต้องแตะไม้อยู่นะคะก็คือหลังศีรษะกระดูกตรงนี้แล้วก็กระดูกก้นกบนะคะโดยที่3จุดนี้ยังต้องติดอยู่แล้วเราจะค่อยๆก้มไปนะคะเดี๋ยวครูจะหมุนให้ดูเนอะเราจะค่อยๆก้ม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  แล้วก่อนอื่นเลยคือขาเราจะยืนกว้างประมาณหัวไหล่เนาะแต่เราค่อยๆก้มโดยที่เราพับสะโพกไปด้านหลังนะคะพับสะโพกไปด้านหลังอึบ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  ดูนะคะโดยที่3จุดนี้ยังติดกันอยู่แล้วดูหันดูจากด้านข้างนะ ดูจากด้านข้างอึบ เนี่ยเห็นไหม3จุดติดศีรษะ หลังแล้วก็กระดูกก้นกบพอไอ้3จุดนี้ยังติดอยู่นะคะ ลองนึกภาพนะถ้าสมมติครูเงยคอเยอะเกินไปปึ้งเห็นไหม ไม้หลุดหรือถ้าครูก้มเยอะเกินไปกระดูกตัวนี้ก็ไม่ตรงจุด จุดที่ 3 นี้ก็ไม่ติดถูกป่ะ เพราะฉะนั้นคือให้เอาไม้นี้มาฝึกนะแล้วลองจับเนี่ย position alignment เนี่ยกระดูกสันหลังเป็น neutral spine นะคะ neutral spine ก็จะเป็นอย่างนี้ มาฝึกอย่างนี้สัก 10 ครั้งหายใจออกนะ ตอนลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก เกร็งท้องหลังไม่แอ่นนะ เพราะฉะนั้นถ้าครูแอ่นหลังดูนะ อันนี้คือแอ่น แอ่นหลังเห็นไหมกระดูกตรงนี้ก็จะไม่ติดเหมือนกัน จุดที่ 2 ก็จะไม่ติดคือจุดตรงหลังด้านบนก็จะไม่ติด เพราะฉะนั้นนี่คือหลังแอ่น แล้วถ้าหลังงอกระดูกนี่ก็ไม่ติด เพราะฉะนั้นคือเนี่ยทำไงก็ได้ให้กระดูกสันหลังมันตรงกัน ให้กระดูกคอกระดูกเนี่ยมันตรงกันอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นหายใจออก ก้มขึ้นหายใจออก ฝึกแบบนี้สัก 10 ครั้งทำสัก 3 เซตเนาะให้เราจำ position ร่างกายจำ alignment จำให้ได้นะคะ แล้วเวลาเราไปฝึก weight training เนี่ย มันจะได้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บ โอเคค่ะ การฝึกแบบที่2นะ hip hinge เนี่ยสามารถฝึกกับกำแพงก็ได้นะคะ นอกจากเราจะไม่ใช้ไม้อันนั้นเนาะก็เป็นเหมือนเรายืนห่างจากกำแพงประมาณ1ก้าวเท้าเราหนึ่งอะประมาณเรายืนห่างจากกำแพงใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจับเท้าสะเอวก็ได้นะ เราจับที่ข้อสะโพกเสร็จแล้วนะเราค่อยๆ ดันก้นไปให้เหมือนจะจิ้มกำแพง จะจิ้มกำแพง จะจิ้มกำแพง จะจิ้มกำแพงนะคะ เสร็จแล้วนะลงให้เท่าที่เรารู้สึกว่าโอเคเราตึงตรงนี้มากพอแหละประมาณนี้ อันนี้คือการทำ hip hinge นะคะ คือเราจะไม่ได้ย่อนะ คนที่ทำผิดคือจะย่ออย่างเงี้ย อย่างนี้ แล้วนึกออกไหมเหมือนนึกภาพถ้าเราทำ row นะคะ หรือเราทำ row อย่างเงี้ย แล้วเราย่ออย่างเงี้ย อันนี้คือไม่ถูกนะคะ คือเราต้องทำ hip hinge ผลักสะโพกไปแล้วเราก็ row อันนี้คือถูก เพราะฉะนั้นเนี่ยลองทำแบบนี้หันก้นเข้ากำแพง ยืนห่างประมาณ1ก้าวหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่อยๆพับสะโพกดันก้นไปดันก้นไป ดันจนถึงจุดที่ว่าแต่ละคนจะไม่เท่ากันว่าบางคนถามว่าเราต้องก้มถึงขนาดไหนถึงจะถูกต้องแต่จริงๆแล้วถามว่าเราก้มให้รู้สึกเนี่ยแค่ประมาณเนี้ยให้รู้สึกมันตึงตรงเนี้ยเพราะแต่ละคนจะตึงไม่เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องก้มไปเยอะขนาดนี้ อันนี้ก็เยอะไปนะเราก้มให้ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็น้อยไป บางคนเวลาทำ row ทำเล่นหลังแล้วก้มแค่นี้นี่น้อยไป เพราะฉะนั้นประมาณนี้เนี่ยก้นครูจิ้มกำแพงพอดีอันเนี้ยประมาณนี้กำลังดีนะคะ แล้วก็ row ไม่ว่าเราจะเล่นหลังเล่นอะไร นี่ก็เป็นการแบบฝึกแบบที่ 2 การฝึก hip hinge นะคะ แล้ววันนี้นะคะครูอุ้มมีท่าที่แบบว่าเอาเป็นว่าสัก 3ท่าแล้วกัน3ท่าที่เห็นทำผิดกันบ่อยๆนะคะ ในท่าในการฝึกในการเล่น weight training นี่แหละ แล้วก็ไอ้ท่าเนี้ยไอ้3ท่าฝึกเนี้ยมันต้องทำ hip hinge และหลายคนก็ยังทำผิดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบที่ถูกแล้วก็แบบที่ผิดกันนะคะ ไปค่ะ โอเคค่ะงั้นเรามาดูท่า bend over row นะคะ dumbbell bend over row นะคะ เรามาดูว่าเวลาเราทำ hip hinge นะคะ ที่ถูกต้องทำยังไงเนาะ อันนี้คือที่ถูกต้องนะ เราจะโน้มตัวไปด้านหน้านะคะ ยืนกว้างประมาณหัวไหล่โน้มตัวไปด้านหน้านะคะ โดยที่ดันก้นไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ row อันนี้คือถูกนะคะ หลังยังตรงอยู่นะคะ นี่คือแบบที่ถูกนะคะ เดี๋ยวครูหมุนให้ดูนะ อันนี้คือแบบที่ถูกเนาะ เดี๋ยวเราไปดูแบบที่ ผิดกันนะคะ แบบที่ผิดจะเป็นอย่างนี้เนาะ จะเป็นย่อลง แล้วก็แบบ หรือหลังราวนะคะ หลังงอนะคะ หรือแอน เกินไปคอเงยเกินไปดูนะคะ มุมนะคะ นี่คือแบบที่ผิดนะ นะคะ แอนเยอะเกินไปนะคะ หลังแอนนี้คือผิด หรือหลังก้ม หรือก้มน้อยเกินไปแค่นี้ อันนี้คือผิดนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็การฝึก hip hinge นะคะ มันก็ยังใช้ในท่า deadlift ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบที่เรามาดูกันแบบที่ถูกก่อนนะคะ ว่าแบบที่ถูกเป็นยังไงนะคะ deadlift ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เราจะจิ้มก้นไปด้านหลังไกลๆนะคะ แล้วเราก็ ยืดแล้วเราก็ย่อลงจับบาร์เนาะ แพ็คหลังให้แน่น แล้วก็ หายใจออกนะคะ บาร์สไลด์หน้าขา แตะพื้น หายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ตอนลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก นะ อันนี้คือ deadlift ยืดอกนะคะ จังหวะที่เสร็จสิ้นเราเกร็งก้นยืดอกเราไม่ต้องแอนไปอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ไม่ถูกเนาะ ครูอยากให้ดูกระดูกสันหลังครูว่ามันจะเป็นแนว เนี่ยตอนครูย่ออย่างเงี้ยค่ะ ครูจะจิ้มก้นไปด้านหลังไกลๆนะคะ ครูจะไม่ใช่นั่งย่อลงมาแล้วหยิบอย่างนี้อย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ ครูจะไม่แต่ครูจะจิ้มก้นไปด้านหลังไกลๆนะคะ โดยที่เนี่ยเห็นไหมก้นมันโดนยืดอะไรกล้ามเนื้ออะไรที่โดนยืดคือกล้ามเนื้อมันนั้นทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยก้นโดนยืดหลังขาโดนยืด มันโดนทำงานแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ทำ deadlift ก็ต้องทำ hip hinge เนาะก็คือดันสะโพกไปด้านหลังไกลๆเนาะเรามาดูท่าที่ผิดกันเนาะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูแบบที่ผิดกันนะคะว่า เวลาทำ deadlift ที่เราไม่ยอมทำ hip hinge เป็นยังไงหนึ่งนะคะ ย่อลงไปหยิบเลย ถามว่าอย่างนี้ผิดไหมก็ มันก็ไม่ได้ผิดนะคะ มันเป็นอยู่ที่ว่าเราจะโฟกัสอะไรนะคะ อันเนี้ย เนี่ยอันนี้ย่อลงไปเลยอย่างนี้ผิดเนาะอย่างนี้ผิดไม่ใช่นะคะแล้วเนี่ยมันเหมือนไปดันหัวเข่าด้วยนะคะอย่างที่สองคือ นะคะหลังงอฮะขึ้นมาหลังงอหลังงอนะคะอันนี้คือผิดนะหลังงอ หรือแอนหลังมากเกินไป แอนคอมากเกินไป อันนี้ก็ผิดนะคะหรือจังหวะที่ขึ้นมา แอนนะเด้งเกิน โอ้โหดูกระดูกนะ มันแอนเกินไปก็คือหลังงอ แอนมากเกินไปแล้วก็ย่อลงไปใช้การย่อมากกว่าโดยที่ดันสะโพกไปด้านหลังไกลๆ แบบนี้นะคะ อันนี้คือแบบที่ผิดนะ มาค่ะท่าที่3นะคะโดยที่เราจะต้องใช้ position hip hinge เข้าไปฝึกในการฝึก weight training เนี่ยก็จะเป็นท่านี้เนาะ เป็น rear delt นะคะ rear delt fly นะคะมันคือท่าเล่นหัวไหล่ด้านหลังเนาะมันก็ต้อง โน้มตัวนะคะ เรียกว่าอะไรโน้มตัวไปด้านหน้าเหมือนกันนะคะโดยที่ดันก้นไปด้านหลังแล้วงอเข่าเสร็จแล้วก็ fly อันนี้นะคะ อันนี้คือท่าที่ถูกก่อนนะดูครูนะเกร็งท้องกระดูกสันหลังครูตรงกันนะแล้วก็เป็น neutral spine นะคะลองดูหันหลังนะ นี่นะคะลองดู หันด้านนี้นะคะ นี่คือท่าที่ ถูกเนาะเกร็งท้องไม่เหวี่ยงตัวแต่ท่าที่ผิดเนี่ยที่ครูเห็นก็คือจะฝึกท่านี้ใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ทำ hip hinge ก็คือไม่ได้โน้มตัวไปด้านหน้านะคะแล้วยืนแบบโน้มนิดเดียวโน้มแค่นี้แล้วก็แบบ แค่นี้ แล้วก็โยกนะคะโยก อันนี้คือผิดนะคะหรือหลังงอ หลังงอยกไม่แพ็คหัวไหล่ด้วยไม่แพ็คสะบักด้วยนะยกมาอย่างนี้นะคะหรือแอน เกินไปอันนี้ก็ผิดนะคะลองดูข้างนี้นะ โอเค อันนี้คือแอน อันนี้ผิดนี่หลังงอ หลังงอเหวี่ยงนะเหวี่ยงเหวี่ยงช่วยนะคะเสร็จหรือยกสะบักขึ้นมาอันนี้ก็ผิดนะก็คือโน้มตัวมันแค่นิดเดียวเองนะคะก็คือโน้มตัวคือจริงๆแล้วการที่เราโน้มตัวไปด้านหน้าอย่างนี้นะคะมันจะโดนหัวไหล่ด้านหลังแต่ถ้าเรายืนตัวแบบโน้มนิดเดียวอย่างเงี้ยสรุปสุดท้ายเราเล่นหัวไหล่อะไร กลายเป็นเล่นหัวไหล่ด้านข้างไปมากกว่านะคะงงไหมไม่งงนะ <laughs> ก็คือว่านั่นแหละโน้มตัวไปด้านหน้าโดยที่เราสังเกตตัวเองว่าเราจะเล่นหัวไหล่ด้านหลังใช่ไหมเราโน้มตัวไปด้านหน้างอเข่าแล้วก็เกร็งท้องไม่เหวี่ยงตัว นะคะอันนี้คือแบบที่ ผิดเนาะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการฝึก hip hinge นะคะก็คลิปนี้มันคลิปที่ครูอุ้มตั้งใจทำมากเลยเพราะอยากให้ หลายๆคนออกกำลังกายแล้วก็มีฟอร์มการฝึกที่ถูกต้องแล้วก็ไม่อยากให้หลายๆคนบาดเจ็บแล้วก็กลัวการออกกำลังกายไปนะคะแล้วก็คลิปนี้ครูอุ้มทำหลายครั้งมากแล้วก็เหมือนเดี๋ยวกล้องดับเดี๋ยวไมค์ไม่ติด <laughs> อุปสรรคเยอะมากแม่ค่ะแต่วันนี้ก็ได้ทำสำเร็จแล้วนะคะก็ใครที่ดูคลิปนี้นะคะถ้าชอบนะคะก็แชร์ให้คนที่คุณรักนะคะ ให้เขาออกกำลังกายได้ถูกต้องนะคะแล้วก็ลูกศิษย์ครูอุ้มนะคะฝึกเยอะๆเนาะครูไม่อยากเห็นเอาจริงๆนะเป็นลูกศิษย์ครูอุ้มครูไม่อยากเห็นเราออกกำลังกายท่าผิดๆเพี้ยนๆครูไม่อยากให้บาดเจ็บเพราะท่าออกกำลังกายครูอุ้มก็ไม่ได้ง่ายเนาะก็ค่อนข้างจะ advance อยู่นะคะเพราะฉะนั้นน่ะเราฝึก basic ให้แน่นแล้วเราจะได้ไปฝึกท่าที่ advance ท่าที่มันยากได้แบบเพราะเราเข้าใจแหละเข้าใจการจัดกระดูกเข้าใจการ alignment รูปร่าง position ร่างกายยังไงให้มันถูกต้องทีนี้นะคะก็จะออกกำลังกายอย่างปลอดภัยค่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจสินค้านะคะครูอุ้มขายอุปกรณ์ฟิตเนสนะแล้วก็มีหลายอย่างเลยนะคะมีทั้ง booty band นะคะมีทั้ง dumbbell set นะคะแล้วก็มีตอนนี้ booty band dumbbell set แล้วก็ exercise mat นะคะแล้วก็มีเสื้อผ้าด้วยนะคะก็มีหลายอย่างเลยหลายๆคนที่สนใจก็สามารถ add ไลน์มาสอบถามได้นะคะเดี๋ยวอุ้มจะขึ้นไลน์แอดให้นะคะแล้วใครที่สนใจ train ออนไลน์นะคะก็สามารถ add ไลน์มาได้เหมือนกันนะคะก็หรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์ครูอุ้มก็ได้ว่าครูอุ้มเป็นใครว่ามาจากไหนนะคะก็มีเว็บไซต์นะคะเดี๋ยวก็จะขึ้นไว้ให้เหมือนกันนะคะก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อ add ไลน์ไปดูที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งด้วยนะเวลาครูทำคลิปจะได้เห็นคลิปครูอุ้มก่อนใครนะคะโอ้อย่าลืมค่ะครูอุ้มมี ช่องการติดต่อหลายช่องทางเลยนะคะมีทั้ง TikTok Instagram Facebook YouTube นะคะแล้วก็ชื่อเหมือนกันหมดเลยนะคะก็คือ Oummy นะคะ OUMMY_thebootymaker นะคะเหมือนกันหมดเลยเนาะโอเคค่ะเจอกันนะบ๊ายบาย